ขึ้นเร็วกว่าน้ำหนักก็คงจะมีแต่ราคาน้ำมันแล้วล่ะค่ะ ที่ในปีนี้ปีเดียวนะคะ ก็ได้มีการปรับราคาเพิ่มขึ้นมาแล้วถึง 5 ครั้งด้วยกัน มีที่มาจากอะไรเรามาทำความเข้าใจกันจากคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่ก็คือรายการ POCKETMONEY รายการความรู้การเงิน พกพาง่ายไซส์มินิ ปัจจัยเรื่องของราคาน้ำมันเนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนควรจะต้องติดตามเอาไว้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นสัญญาณที่ชี้ให้เห็นถึงแนวโน้มของภาวะเศรษฐกิจโดยรวมได้ค่ะ และในปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ตั้งแต่เปิดศักราชมา ก็ได้มีการปรับเพิ่มของราคาน้ำมันอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะ ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันในขณะนี้นะคะ ก็อาจจะต้องไล่ติดตามตั้งแต่ปัจจัยในตลาดโลก แล้วก็ปัจจัยที่เกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะ อย่างปัจจัยในตลาดโลกนะคะ นั่นก็คือปัญหาทางภูมิรัฐศาสตร์ หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ไม่ลงรอยกันนะคะ อย่างประเทศรัสเซียแล้วก็ยูเครนนั่นเองค่ะ โดยที่ยูเครนนะคะเขาก็เคยเป็นสมาชิกของสหภาพโซเวียต แล้วก็ยังมีชายแดนที่ติดกันกับประเทศรัสเซียด้วย แต่ก็ได้มีความพยายามที่จะตีตัวออกห่างนะคะ ด้วยการพยายามที่จะเข้าร่วมสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือนะคะ หรือว่านาโต้นั่นเอง ซึ่งก็มีจุดประสงค์ในการก่อตั้งเพื่อที่จะสกัดอิทธิพลของรัสเซียนั่นเองค่ะ ในขณะนี้นะคะ สถานการณ์ก็ยิ่งทวีความกดดันมากขึ้น เมื่อรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้เคลื่อนกำลังพลนะคะ แล้วก็อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ประชิดชายแดนของยูเครนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าหากว่าได้มีการก่อสงครามกันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาของพลังงานก็อาจจะยิ่งมีการดันให้มีราคาสูงขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่าประเทศรัสเซียเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีการส่งออกพลังงานเป็นอันดับ 2 และกลุ่มประเทศผู้ผลิตน้ำมันอย่าง OPEC Plus นะคะ ก็มีนโยบายที่จะเพิ่มกำลังผลิตน้ำมันอย่างค่อยเป็นค่อยไป อยู่ที่ 400,000 บาร์เรลต่อวันเท่านั้น ซึ่งนับว่าไม่เพียงพอค่ะ อย่าง CEO ของ Chevron เองนะคะ ก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะยิ่งมีการปรับตัวเพิ่มอีกนะคะ เป็น 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 90 ดอลลาร์สหรัฐแล้วล่ะค่ะ นับว่าเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบ 7 ปีเลย ส่วนปัจจัยในประเทศไทยนะคะ ส่วนหนึ่งนั่นก็คืออัตราแลกเปลี่ยนค่ะ เนื่องจากขณะนี้เงินบาทไทยนะคะ ก็มีแนวโน้มอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องค่ะนอกจากนี้นะคะ ในไทยก็ยังมีนโยบายในการผสมเชื้อเพลิงชีวภาพเข้ากับน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อที่จะทำให้ต้นทุนในการนำเข้าน้ำมันเนี่ยน้อยลงนะคะ แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรด้วย แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพลังงานทดแทนเหล่านี้นะคะ กลับมีราคาสูงขึ้นค่ะทำให้ราคาน้ำมันยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก อย่างไรก็ตามนะคะ ในขณะนี้กระทรวงพลังงานก็มีนโยบายที่จะนำเงินจากกองทุนน้ำมันแล้วก็เงินกู้เข้ามาชดเชยการตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินไปกว่า 30 บาทต่อลิตรนะคะ และปรับลดสัดส่วนของน้ำมันไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซล รวมถึงการขอความร่วมมือไปยังผู้ค้าน้ำมันให้ลดค่าการตลาดลงค่ะประเด็นที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือทางภาครัฐเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถช่วยพยุงราคาน้ำมันให้ต่ำไปกว่านี้ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอาจจะขัดกันกับสิ่งที่ได้ประกาศเอาไว้ในที่ประชุม COP26 นะคะ ว่าจะลดการใช้ก๊าซคาร์บอนให้เป็นศูนย์ภายในปี 2050 ค่ะ ดังนั้นการที่ปล่อยราคาน้ำมันให้เป็นไปตามตลาดโลกเนี่ยก็อาจจะดีกับโลกของเราในระยะยาวมากกว่านะคะเพียงแต่ว่าทางภาครัฐเองเนี่ยก็ควรจะต้องมีการสนับสนุนในเรื่องของการผลิตพลังงานสะอาด เพื่อที่จะสามารถนำมารองรับความต้องการในการใช้พลังงานแล้วก็ผลกระทบอื่นๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกันได้ค่ะ แล้วติดตามรายการ POCKETMONEY รายการความรู้การเงินพกพาง่ายไซส์มินิได้ในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ